สนับสนุนโดย True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
เมย์ ณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์คว้าตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ดราม่าเป้วงมายพูดบนเวที Big Mountain
ร่วมยินดีณเดชน์หลังคว้าปริญญาโทสมความตั้งใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงนะคะ เราอัญเชิญนางสาวไทยมาอ่านข่าวนางสาวไทยเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วอื
โอ้โห ต้องเรียกว่ารุ่นพี่มารับรุ่นน้องเลยก็ว่าได้
ม ถูกต้องนะคะก็เป็นข่าวที่น่ายินดีมากๆเลยเมื่อกี้ก็อยู่ในไฮไลท์ของเรานะคะน้องเมย์สวยมากๆเมื่อคืนนี้อืม
<laughs> ใช่แล้วนะคะ แต่เห็นบอกว่าเป็นตัวเก่งอยู่แล้วเนอะอืมดังนั้นนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะกับเธอที่ได้รับมาถึง สาม รางวัลพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ เรียกว่าเป็นเวทีที่แฟนนางงามรอคอย และแล้วก็มาถึงการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รอบ final เมื่อคืนนี้ ซึ่งผลการประกวดในปีนี้สาวงามผู้ที่สามารถคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จนะคะ ก็คือ เอ็ม ที สิบสาม น้องเมย์ ณัฐพัชร พงษ์ประพันธ์ นอกจากนี้เธอยังได้ตำแหน่งนะคะอีก สอง รางวัลนะคะพ่วงมาก็คือ Miss Popular สองพันยี่สิบ และ Miss Natural Facial Skin นะคะมาครองอีกด้วย เรียกว่ารางวัลแน่นการันตีความสวยจริงๆ
อืมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่ว่าพอได้มงมาปุ๊บก็มีดราม่าปั๊บเลย
อือหือ ทำไมดราม่าอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นธรรมดาแหละบางคนก็บอกว่าไม่สมมงบ้างนะคะแต่ว่าก็จะบอกว่าการตัดสินมันสิ้นสุดไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลั่งใจกับน้องเมย์นะคะแล้วก็คนอื่นๆด้วย
ใช อือหือและเดี๋ยวช่วงท้ายรายการนี้มีข่าวของมงฟ้าใสอีกให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
อืม ใช่แล้วนะคะเอาไปต่อกันที่หนุ่มคนนี้เป้ วงมายด์กันมางดีกว่านะคะก่อนหน้านี้ขึ้นเวที เท็น ไฟท์ เท็น นะคะก็มีดราม่าล่าสุดขึ้นเวที
อือหือ อ่ะ
Big Mountain
โอ้โห
ก็มีดราม่าอีกนะคะ
นี่ดราม่าจนถึงขนาดว่าคุณกอฟ
เออ
Fucking Hero ต้องออกมาขอโทษด้วย
ค่ะ
คือคุณเป้ขอโทษคนหนึ่งไม่พอกอล์ฟก็ต้องออกมาขอโทษอีกอืม
อืม อืมกับเรื่องนี้เลยนะคะก็คือเจ้าตัวเนี่ยพูดจาที่อาจจะดูเหมือนว่าเป็นการเหยียดแล้วก็การบูลลี่ผู้หญิงนะคะจะพูดว่าอะไรไปดูกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นวันที่ดราม่าถาโถมจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ สั่งยุติคอนเสิร์ต Big Mountain เนื่องจากมาตรการโควิด สิบเก้า และยังมีเรื่องของนักร้องหนุ่มเป้วงมายนะคะ ที่ขึ้นไปพูดบนเวทีระหว่างแสดงว่าอย่าแสวงหารักแท้ถ้าหน้ากับนมยังปลอม โอ้โห แรงมากเลยทีเดียวนะคะ จนถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยค่ะ ล่าสุดหนุ่มเป้วงมายนะคะ ได้โพสต์ขอโทษแล้ว โดยระบุว่าจากเหตุการณ์ในงาน Big Mountain ที่เกิดขึ้นในระหว่างการโชว์บนเวที กับคำพูดที่ไม่เหมาะสมที่ผมได้พูดออกไปนั้น ผมอยากแสดงความเสียใจต่อสิ่งที่ผมได้พูดออกไป โดยไม่ทันคิดให้ถี่ถ้วน ว่าจะไปกระทบต่อความรู้สึกของผู้อื่น ครั้งนี้เป็นบทเรียนและความผิดพลาดที่ผมจะนำไปแก้ไขปรับปรุงตัวเอง หลังจากนี้ผมจะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนพูดทุกครั้ง และขอใช้พื้นที่ตรงนี้ยอมรับผิดและขอโทษทุกคนจากใจจริงครับ
อืมเอาจริงๆนะเมื่อวานนี้ดราม่ามากๆเรื่องของ Big Mountain นะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเขาประกาศให้หยุดใช่ไหมแต่ว่ากว่าจะไม่ได้หยุดจริงๆก็คือสี่ทุ่มอ่ะเพราะคนในงานคือเข้าไปแล้วศิลปินนักร้องรอกันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรแบบนั้นอืม
อืมก็เรียกได้ว่างานนี้หลายเด้ง โดนไปหลายเด้งเลยนะคะ
ใช่
คุณเป้ก็ออกมาพูดขอโทษแล้ว แล้วก็โพสต์ผ่านทาง Instagram ด้วย
ค่ะแต่คนก็เข้าไปคอมเมนต์แบบแรงมาก
ใช่
<laughs> ที่เมื่อกี้เรานั่งอ่านกันนะคะ
ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่นะคะ
มาต่อกันที่คุณฝนฮอร์โมนดีกว่า เรียกว่าเป็นสาวฮอตที่แท้ทรูปกติเวลาเราเลิกกับแฟนกว่าเราจะมีคนเข้ามาจีบกว่าจะมีแฟนเหมือนยากเย็น
อ่า ค่ะ อ๋อ เป็นปีอะ
แต่กับน้องฝนไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยมีหนุ่มพาไปดินเนอร์ก่อนหน้านี้ก็มีดอกไม้หวานๆ
ค่ะ
จนคนเข้าไปส่องค่ะว่าเอ๊ะคนในเงากระจกนั้นคือใครค่ะ
พวกเราก็ส่องแล้วเรียบร้อย
อ่าถูกต้อง
<laughs>
นี่จีน่าตามไปดูถึงต้นทางเลยนะคะ
ค่ะ
<laughs> เรียกว่าช่วงนี้น้องฝนฮอร์โมนดูสดใสมีเสน่ห์มากๆค่ะ เธอกลับมาปักป้ายโสดอีกครั้งหลังจากยุติความสัมพันธ์กับหวานใจรุ่นพี่ไฮโซกี้สราวุธ เจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มรังนกชื่อดัง ตอนนี้นะคะหัวใจของเธอเนี่ยดูเหมือนจะกลับมาพองโตเป็นสีชมพูอีกครั้ง มีการส่งสัญญาณ in love มาเบาๆเป็นระยะระยะ อย่างเช่นการโพสต์กุหลาบสีขาวดอกโตพร้อมข้อความว่า Oh my god this is so cute มีรูปแบบว่าหัวใจสองดวงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งภาพลายเส้นของผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายสวมแว่นที่กำลังนั่งกอดกันอย่างอบอุ่นพร้อม แฮชแท็ก drawing แล้วก็ แฮชแท็ก mood ค่ะ
และล่าสุดนะคะ เจ้าตัวได้โพสต์คลิปในตอนที่ออกไปดินเนอร์มื้อค่ำที่ร้านอาหารดังแห่งหนึ่งค่ะ โดยในคลิปนะคะ สาวฝนฮอร์โมนนั้นกำลังนั่งอมยิ้มแบบกรุบๆเบาๆ แต่จุดพีคนะคะ จะอยู่ที่หนุ่มปริศนาที่เป็นคนถ่ายคลิปดังกล่าวให้นะคะ ซึ่งปรากฏเงาให้เห็นแบบแวบๆอยู่ที่กระจกด้านหลัง ก็ทำเอาเพื่อนๆแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาส่องคอมเมนต์แซวกันล้น ไอ จี เลยค่ะ แต่หนุ่มปริศนาคนนี้จะใช่แฟนใหม่หรือไม่นะคะ คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมายืนยันอีกครั้งแต่แค่เห็นแวบๆก็ยังบอกเลยนะคะว่าหล่อยันเงาค่ะ
ส่องมาแล้วหน้าตาดีเลยอะ
อืม หน้าตาดีนะคะ
แต่เอะใจอย่างหนึ่ง
ว่า
ชุดไปดินเนอร์ของเธอนะ
เออ
วันนี้เราแต่งตัวดียังโอเคนะบางทีชุดไปดินเนอร์ของเธอนี่สวยกว่าชุดเราเลยนะ
ค่ะ จริงก็คือต้องแหวกให้เห็นแบบโอ้โหผิวอันนวลเนียนของเธอนะคะอืม
โอ้ นั่นไงใช่ไหมอ่ะตามไปส่องกันได้นะคะเอาแล้วเมจีน่ามีวาร์ปเขาอะ
ก็น้องก็ดูจากคอมเมนต์ไงพี่หญิงอ่า
อ๋อแล้วมีคนเปิดวาร์ปเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้เวลาที่จะส่องอะไรเนี่ยคอมเมนต์ดีที่สุดเลยนะคุณผู้ชมแต่ก็เมนต์ดีๆระวังโดนฟ้องเออนะคะ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะไปส่องกันได้ค่ะ
ใช่แล้วอ่ะมาข้ามมาที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะไปแสดงความยินดีกับหนุ่มคนนี้เคตานั่นเองขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนะคะเป็นลูกคนที่สามอืมจะน่ารักขนาดไหนต้องไปดูกันค่ะ
อือหือ โอ้โห
วงการบันเทิงญี่ปุ่นนะคะล่าสุดได้ร่วมยินดีกับครอบครัวของเคตะทาจิบานะนะคะหรือว่าเคตะสมาชิกวง w-inds วัย สามสิบสี่ ปี กับอายะมัตสึอุระค่ะดารานักร้องสาวคนดังนะคะที่ได้ต้อนรับทายาทคนที่สามของบ้านเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้เห็นแค่ฝ่ามือเท่านั้นนะคะงานนี้ทางเคตะได้โพสต์แจ้งข่าวดีกับแฟนๆด้วยตัวเองค่ะพร้อมกับบอกว่าจะทำงานหนักแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฐานะครอบครัวนะคะเป็นหัวหน้าครอบครัวเราด้วยก่อนจะปิดท้ายว่าเป้าหมายหลังจากนี้ของเขาคือการเป็นคุณพ่อลูกสามที่ร้องและแดนซ์ได้ดีที่สุดของแดนอาทิตย์อุทัยค่ะ
นี่ซึ่งอย่างที่แฟนๆหลายคนทราบว่าเคตะกับอายะมัตสึอุระจดทะเบียนสมรสกันเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสาม หลังคบหาดูใจกันมานาน สิบสอง ปี ก่อนลัดฟ้าไปจัดงานแต่งที่ฮาวายในปีเดียวกันโดยนอกจากข่าวดีเรื่องทายาทคนที่สามแล้วเคตะก็ยังเตรียมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีวง w-inds นะคะซึ่งเป็นวงแจ้งเกิดของเขาในปีหน้าโดยทางวงก็เตรียมปล่อยอัลบั้มพิเศษกันในเดือนมีนาคมด้วย
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเคตะกับอายะเนี่ยเขาคบกันตั้งแต่อายุสิบห้าเลยนะพี่หญิง
อืม โอ้โหก็คิดดูดิ
โอ้
ตอนสิบห้าแต่งตอนปี
ค่ะ
สองพันสิบสามนั่นคือ สิบสองปีแล้วบวกอีกตอนนี้ก็ยี่สิบปีพอดีอ่ะ
อืมใช่ ถูกต้องก็ถือว่าเป็นความรักที่มั่นคงนะคะ
อืม ค่ะ ข้ามมาที่ Katy Perry นะคะเพิ่งเป็นคุณแม่หมาดๆเหมือนกันนะคะบ่นเลยล่ะ
อืม
เวลานอนฉันหายไปไหนการเป็นคุณแม่นี่ทำให้ฉันไม่มีเวลานอนเลยจริงๆเดี๋ยวไปให้กำลังใจเธอกันนะคะรวมถึงลูกสาวค่ะ
เออ ค่ะ
ถือเป็นประเด็นชวนยิ้มที่น่าเห็นอกเห็นใจไม่น้อยค่ะสำหรับ Katy Perry ศิลปินสาวแม่ลูกอ่อนวัย สามสิบหก ปีหลังให้กำเนิดทายาทคนแรกของเธอกับออร์แลนโด บลูมตั้งชื่อว่าเด็กหญิงเดซี่โดฟบลูมเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจนตอนนี้ผ่านไปเกือบสี่เดือนแล้วสิ่งที่เธอขอโอดครวญก็คือเวลานอนหลับพักผ่อนของเธอไม่รู้ว่าหายไปไหนค่ะ
Katy Perry นะคะแชร์เรื่องนี้เนี่ยกับทางฮิวจ์แจ็คแมนค่ะแล้วก็ภรรยาในอีเวนต์การกุศลทางออนไลน์งานหนึ่งนะคะว่าลูกสาวของเธอนั้นถือว่าเป็นของขวัญแสนพิเศษในชีวิตขณะเดียวกันหลังได้ต้อนรับทายาทและตัวเธอเนี่ยก็เปลี่ยนสถานะมาเป็นคุณแม่ความท้าทายที่ตามมาทันทีนั่นก็คือจะแบ่งเวลาให้กับตัวเองอย่างไร เมื่อเวลานอนหลับพักผ่อนวันละ หก ชั่วโมงที่เคยมี แต่ตอนนี้นะคะพอมีลูกก็ไม่รู้ว่า หก ชั่วโมงนั้นหายไปไหนค่ะ โดยหนึ่งในทางแก้ไขปัญหานะคะที่เธอใช้กับตัวเองแล้วก็ได้ผลเนี่ยก็คือการที่ปลีกเวลาช่วงพักเบรกนะคะระหว่างวันมานั่งสมาธิและใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ซึ่งสาว Katy Perry นะคะบอกว่าแม้เพียง ยี่สิบ นาที แต่ก็เหมือนได้พักผ่อนแบบนอนหลับลึกเลยทีเดียวค่ะ อืมหลายคนอยู่เหมือนกันนะคะ
อืม
พอเป็นคุณแม่ปุ๊บเนี่ย
ใช่
โอ้โห อายแพนด้านี่มาเลยอ่ะ
คือแบบชีวิตหลังมีลูกก็แบบนี้แหละนะคะ แต่ทุกคนก็บอกว่ามันก็เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขเนาะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ เรามาร่วมยินดีกับณเดชน์กันนะคะ คว้าปริญญาโทมาเรียบร้อยค่ะ มาอัปเดตกันต่อเลยนะคะ ช่วงนี้ข่าวของณเดชน์ใช่ไหม
อืมใช่แล้วนะคะ ไปแสดงความยินดีกับคนบันเทิงกันนะคะ หลังจากที่คว้าปริญญามาได้สมดั่งใจค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตและมหาบัณฑิตป้ายแดงจากรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ของเหล่าคนบันเทิง นำทีมโดยรุ่นพี่อย่างพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะนะคะ หลังจากที่มุมานะเรียนปริญญาโทสาขาวิชานิเทศศาสตร์ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์จนสำเร็จ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็เผยว่าใช้เวลาเรียนเนี่ยห้าปีในการเรียนปริญญาโทนะคะ ยอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อย ต้องขอขอบคุณอาจารย์และเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือค่ะ ส่วนเรื่องเรียนต่อปอเอกนั้นเจ้าตัวบอกพักไว้ก่อนนะคะ ด้านหวานใจสาวยาย่าไม่มีของขวัญให้มีแค่คำพูดแสดงความยินดีค่ะ
ผมนิเทศศาสตร์ครับผมนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิตไม่ไม่ได้คิดว่าจะนานขนาดนี้นะฮะแต่แต่แต่ด้วยว่าเออเราก็อาจจะ เอ่อทำงานไปด้วย
มีอวยพรอะไรบ้างไหมคะ
ภูมิใจแล้วแหละ
จริงด็อกเตอร์อยู่ในแผนที่เราวางไว้
ไม่ได้อยู่ครับด็อกเตอร์ไม่ได้อยู่ในแผน
น้องย่าว่าไงบ้างคะเขาก็สายเรียนเหมือนกันเนอะ
เขาก็เขาก็ดีใจนะครับเขาบอกว่าเออแบบเออภูมิใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอบคุณขอบคุณมากไม่มีไม่มีของขวัญไม่มีอะไรก็แค่คำพูดเราก็โอเคแล้วอะ
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสาวที่คว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ จากคณะวิทยาลัยดนตรีมาครองได้สำเร็จค่ะ นั่นก็คือน้องนุ้นสุภราลูกสาวของคุณแม่เปิ้ลหัทยา ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ล่าสุดพี่เปิ้ลและน้องหนุนเผยว่ารู้สึกดีใจกับความสำเร็จในวันนี้ ส่วนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งที่ได้มาด้านคุณพ่อตัวรับรู้แล้ว ส่วนน้องหนังก็ทำเซอร์ไพรส์ standee คุณพ่อเพื่อสร้างโมเมนต์วันที่ไม่มีพ่ออยู่ค่ะ
ดีใจค่ะที่จบแล้ว <laughs> เพราะว่าก็สี่ปีก็ก็หนักอะค่ะ แต่เราก็เราก็ happy อะค่ะ เพราะว่าก็เลือกเรียนสิ่งที่ชอบด้วย
บอกคุณพ่อไงบ้างไหมคะความในใจ
บอกค่ะก็บอกบอกบอกตลอดบอกทุกคืนอะไรเงี้ยค่ะ
ร้องไห้ เกรดออกมาแล้วเขาบอกว่าเขาได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งตอนนั้นพี่ตัวยังอยู่ พี่ตัวก็บอกว่าเห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าความตั้งใจเท่านั้นแหละ ถึงมันทำให้เราไปถึงจุดหมายได้ มี standee ค่ะมี standee ของพี่ตัวมา
ใช่ น้องทำเซอร์ไพรส์ <laughs>
มีน้องหนังทำเซอร์ไพรส์ก็จริงๆเราก็รู้สึกว่าพ่ออยู่กับเราตลอดเนาะ
ด้านนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาจากสาขาวิชาวิทยุและโทรทัศน์มัลติแพลตฟอร์มนะคะวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็มีเหล่าพี่น้องพ้องเพื่อนมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเลยค่ะ อาทิหนุ่มโดมนะคะ สาวแก้ม คุณฮั่น น้องกั้งนะคะ น้องสมายแล้วก็แฟนคลับด้วย เจ้าตัวเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่า happy แล้วก็หายเหนื่อยกับการทุ่มเทกว่า หก ปี พร้อมเผยนะคะมี plan เรียนต่อปริญญาโทอีกด้วยค่ะ
ดีใจครับวันที่ไม่คาดคิดวันที่ มันในเดิมเมื่อห้าหกปีที่แล้วมันอาจจะมืดมนวันนี้มัน สว่างขึ้นไม่เหนื่อยเลยเพราะผมไม่ได้กดดันตัวเองไม่ได้รีบเรียนเอาที่ตัวเองสบายๆ
ข้ามฝั่งที่นักร้องไอดอลสาวปัน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ เจ้าตัวผ่านการสอบ จี อี ดี หรือว่า General Educational Development ซึ่งเป็นการสอบเทียบเท่ากับวุฒิการศึกษาระดับมัธยมปลายในประเทศไทย ตามหลักสูตรการศึกษาของสหรัฐอเมริกา เป็นที่ยอมรับในการศึกษาต่อระดับปริญญาตรีภาคภาษาอังกฤษ นอกจากเจ้าตัวจะดีใจแล้วก็มีเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าตัวในครั้งนี้ด้วย ไม่เท่านั้นนะคะยังมีเหล่าโอตะที่ร่วมแสดงความยินดีจนติดเทรนด์อันดับหนึ่งอีกด้วยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านเลยนะคะแต่ว่า
ยอมใจอะเนอะ
จริงเราก็ชอบณเดชน์มาก เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์รูปนะคะ มีสาวยาย่าแม่แก้วแม่ปลาครบเลย
โอ้โห ครอบครัว อืมเห็นแล้วแบบมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกดีอะเนอะ
ใช่แล้ว
แต่ยอมจริงๆนะงานก็เยอะคิวก็แน่นแล้วเรียนจนแบบ
ค่ะ อืม
ห้าหก ปีก็เรียนไปเหอะ สุดท้ายประสบความสำเร็จก็พอ
ค่ะ
อืมมากันที่น้องมิ้นต์ ชาลิดาดีกว่านะคะ คนนี้นี่กับแฟนอะมีความสวีทเนอะแซวกันไปแซวกันมานะคะ
หวานอื ม
ล่าสุดเป็นเรื่องของการโพสท่าของคุณภูผาค่ะ ไปหวานกันไกลถึงเชียงใหม่อีกคู่สำหรับนางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดาที่ควงคู่ภูผาเตชะนรงค์ไปเที่ยว แต่งานนี้สาวมิ้นก็แซวแฟนหนุ่มถึงการโพสท่าถ่ายรูปที่ยังดูเกรงๆ แล้วก็ยังมีดราม่านิดๆเกี่ยวกับชุดที่สาวมิ้นใส่ค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่าถ้าเขาเห็นกล้องปั๊บเนี่ยก็จะเขินทันที เขาก็บอกว่าเราไม่ชิน ขอให้คะแนนไม่ผ่านไปฝึกมาใหม่รูปส่วนใหญ่เนี่ยไม่หวานเลย เรื่องชุดที่ใส่ไปคือเราอยากจะวินเทจ เป็นชุดคล้ายๆ ชุดว่ายน้ำแต่เป็นกางเกงขาสั้น ก็แล้วแต่ว่าคนจะมองยังไง มีเขินบ้างหลังมีคนแซว ก่อนหน้านี้ลงรูปไม่ได้เหมือนมีคนพยายามแฮ็ก แต่ก็โชคดีที่เปลี่ยนรหัสทันค่ะ
คือถ่ายรูปคือเขาไม่ได้เป็นคนในวงการเขาโพสต์ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแปดปีแล้ว <laughs> ก็ปีแรกยังไงก็ยังโพสต์อย่างนั้นนะคะ คือพอเห็นกล้องปุ๊บจะเขินปั๊บคือแบบถ้าเกิดพูดธรรมดาก็จะไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรอะค่ะ ก็ ก็เลยบอกเขาว่าแบบไม่ต้องเกร็งยังไม่ชินอีกหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองหาชุดที่มีมา match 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 กันหลายๆชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันคือเป็นชุดว่ายน้ำมันไม่เป็นชุดว่ายน้ำแต่เป็นชุดว่ายน้ำที่แบบขาสั้นไม่ได้แบบ high cut สำหรับมินว่ามันอยู่ที่คนอื่นอาจจะมองว่าแบบเอ้ยมันโป๊ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอยากได้ feel ได้รูปสวยๆมองในเรื่องของแบบเอ้ยแฟชั่นมันเหมาะกับต้นไม้ดอกไม้เหมือนรูปแบบลงไม่ได้อะไอจีแบบว่า ไม่รู้ทำไมเป็นอยู่แบบหลายวันก็เลยกลับมาลง delay ช้าหน่อย ส่งไปหาเขาว่าแบบลงไม่ได้แล้วเหมือนมีคนเหมือนพยายามจะเข้ามาแฮกแล้วไอจีมินเด้งออกไปด้วยอะค่ะ
อ้าวเหรอแสดงว่ามันมีเหมือนมีคนพยายามจะแฮ็ก
ใช่ เหมือนมีคนพยายามอยู่ แต่ว่าก็ก็โชคดีที่เราแบบว่ากลับเข้าไปเปลี่ยนรหัสเลยทันที
เนี่ยพยายามเข้าไปส่องนะ ก็คือจะเป็นเห็นที่เธอใส่เป็น trench coat ใช่ไหมแต่ข้างในคือเป็นชุดว่ายน้ำไงแล้วก็มีแบบเหมือนเป็นเสื้ออะไรคือก็ดูงงๆนิดนึงอ่ะ
ค่ะ อืม อา ก็คืออุปกรณ์จะเยอะนิดหน่อยนะคะ
อ่าแต่ก็สายแฟร์ไงใช่ไหม
อื ม ก็จะบอกว่าทุ่งนี้เนี่ย โอ้โฮ ดาราก็ไปถ่ายกับคู่รักเยอะ
อ่าถู
อาจะมีแบบหลายคนแซวว่า
ก
เอ๊ะ หรือว่าทุ่งนี้เนี่ยจะเป็นที่ถ่าย Pre-wedding หรือเปล่า
อือหือ
แบบนี้นะคะก็ไปหาดูกันได้มีหลายคู่เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อ่ะ มาดูกันที่ฟ้าใสกันบ้างดีกว่านะคะ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยมีงานอีเวนท์ที่ขอนแก่นนะคะ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุ
เห็นภาพแล้วอืม
อ่า ล้มนะคะ สะดุดเนี่ยแบบหัวคะมำเลย ซึ่งเจ้าตัวก็ได้แผลมาเลือดออกด้วยละค่ะ หลังเกิดอุบัติเหตุนะคะ ล้มกลางเวทีเดินแบบชุดผ้าไหมไทยนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่น อาการล่าสุดของฟ้าใส ปวีณสุดานะคะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ แต่ยังมีอาการเจ็บอยู่บ้างนะคะ ส่วนเรื่องมงกุฎที่ได้คืนมาแต่ว่ามีตำหนินะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ส่งซ่อม วางแผนไว้ว่าจะใส่โชว์ในงานแฟนมิทติ้งนะคะ ที่จะจัดขึ้นกับแฟนคลับก่อน หลังจากนั้นเนี่ยถึงจะส่งมงกุฎไปซ่อมค่ะ เพราะว่าระยะเวลาในการซ่อมนั้นค่อนข้างจะใช้เวลานาน
คือทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมามันจะแบบ มงกุฎเอามาค่ะ แต่ว่าเสียดายคือด้วยระยะเวลาที่มันสั้นมันก็เลยอ่าไม่สามารถซ่อมได้ภายในระยะเวลาสองอาทิตย์ ก็เลยเดี๋ยวหลังจากที่มี fan meeting แล้ว หลังจากที่มี fan meeting แล้วเดี๋ยวค่อยไปซ่อมค่ะ อ๋ออย่างอย่างที่พูดเมื่อกี้คือยังไม่ได้มีโอกาสซ่อมเพราะว่ามันแค่สองอาทิตย์เลยแบบมันต้องใช้เวลานานกว่านี้ค่ะ ก็เลยเดี๋ยวหลังจากเสร็จแบบ fan meeting แล้วเดี๋ยวจะซ่อม
กับที่ร้านหรือยังว่าต้องใช้เวลาในการซ่อมนานแค่ไหน
อืม มันน่าจะแบบคือก่อนหนูยังจำได้ว่าก่อนที่หนูจะไปแอตแลนตาก็เคยเอามงกุฎเข้าไปซ่อมแล้วอะค่ะ แต่ว่าตอนนั้นคือซ่อมในที่นี้คือเหมือนเช็ดทำความสะอาดจากเหลืองให้มันแบบขาวกว่านี้ มันก็น่าจะมีถ้าเกิดหนูเอาเข้าไปอีกทีก็น่าจะแบบ เสร็จแบบเขาเรียกว่า complete set ทุกทุกวงการนั้นหนูก็ขึ้นบันไดด้วยอ่ะแล้วก็สองมันก็เหมือนแบบ อ่าพื้นเวทีมันก็ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ แล้วก็สามมันก็เหมือนแบบชุดมันก็ยาวข้างหน้าด้วย คือมันมีมันหลายองค์ประกอบอะค่ะ มันก็เลยแบบตอนนั้นก็วุบลงไปเลย แต่ว่าพี่คือแบบในฐานะที่เป็นนางงามอะเราก็แบบเคยจินตนาการว่าเออถ้าเกิดเราล้มบนเวทีอะเราก็ต้องแบบหันมา pose ให้สวยๆ แล้วก็แบบมีคนช่วย แต่ตอนนั้นคือมันเหมือนแบบชุดก็หนักด้วยหลายๆอย่างอะค่ะ หนูล้มแล้วเหมือนแบบเหมือนเหมือนหนูเหมือนเต่าเลยอะหนูหันมาได้แค่หน้า แล้วแบบพี่แบบช่วยหนูด้วย หนูหันไปไม่ได้ใช่
แฟนคลับตกใจมากเพราะช็อตมันแบ่บโอ้โหคนดูแล้วแบบน่ากลัว
ใช ใช่ก็จริง ๆ หนูว่าก็กลับไปดูตัวเองอีกรอบแบบไม่ใช่รอบเดียวแต่ว่าหลาย ๆ รอบเหมือนกันมันก็เหมือนมันก็ตลกด้วยอ่ะแบบไม่ได้คิดว่าล้มแรงขนาดนั้น ตอนนั้นก็แค่รู้อย่างเดียวว่าแบบเออแบบต้อง protect หน้าไว้ฟาดเคราะห์ไหมอืม
ก็มองในแง่ดีว่าดีดีกว่าไม่เป็นอะไร
คือหนูหนูไม่ได้คิดว่ามันเป็นการฟาดเคราะห์หรืออะไร เพราะว่าไม่ได้คิดว่าแบบมีอะไรที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนั้น ใช่ก็เลยมองว่าแบบมันก็เป็นเรื่องแบบเขาเรียกว่าสุดวิสัยไหมคะคือเวลาที่แบบเดินมันก็ต้องมีแบบบ้าง moment แบบนี้ใช่ไหมคะหนูก็เลยคิดว่าเออก็อย่างน้อยก็แบบเออมีแล้วแล้วก็รู้ว่าแบบมันไม่เหมือนในจินตนาการว่าแบบเออมันจะ pose ออกมาสวยก็เลยคิดแบบย้อนหลังไปเลยว่าเฮ้ยโชคดีนะว่าบนเวทีไม่ได้ล้มแบบนี้ไม่งั้นสงสัยแบบภาพไม่ได้สวยอย่างที่เราคิดกันแล้วค่ะ
อืมก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากนะคะ
ใช
แต่จะบ่อกว่าพรมแดงแบบเนี้ยพี่หญิงมันเจ็บมากเลยนะ
อ๋อฮะ
เพราะมันเหมือนคล้ายๆกับผ้าสักหลาดแต่ก็ไม่ใช่อ่ะ
อ่ะถูกแล้วบางทีมันเป็นตะเข็บที่เป็นแม็กอ่ะเคยล้มบนเวทีไหม
อ่า ไม่เคยเลยค่ะ แต่อย่าพูดเลยค่ะ
เคยมันแล้ว
จริงเหรอคะคุณพี่
อย่าไปกลัว
เออ
<laughs> ยังวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ติดตามกันได้เพิ่มเติมกับข่าวของเราทาง Line Official ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย รวมถึง Facebook และก็ YouTube ของเราค่ะ
แล้วก็มีอีเมลด้วยนะคะ twinsighthd at two club dot co dot th ค่ะ รวมถึง True ไอ ดี Application นะคะ แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกและสิทธิพิเศษ วันนี้จีน่ากับพี่หญิงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสดๆนะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan Page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่นๆข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ